โครงการนี้นะครับ ก็อยากจะแจ้งไปยังผู้ที่ลงชื่อสอบนะครับ ให้มาตามกำหนดเวลาที่ได้แจ้งไปยังกลุ่มคณะสงฆ์นะครับ ซึ่งโครงการของเราก็มีกำหนดการตั้งแต่วันที่ 6 นะครับ
เสื้อผ้าก็มีเนาะพี่น้องเสื้อผ้าหน้าผา มื้อนี้มาลง ปาฏิโมกข์เนาะปาฏิโมกข์บ้านปะเขียบเนาะบ้านปะเขียบ
เริ่มตั้งแต่บ่ายโมงเป็นต้นไปนะครับ ซึ่งวันที่
พระอาจารย์เพิ่น
6 นะครับก็จะมีการ
มาลงปาฏิโมกข์เนาะวัน
อบรม วิชาเรียงความแก้กระทู้ธรรมนะครับเป็นวิชาแรกของโครงการอบรมนะครับ
ศีลเนาะวันศีลดับเนาะดับเนาะ
ก็จะมี วันที่ 6 นะครับ ทางคณะสงฆ์อำเภอคูเมืองของเราก็จะเป็นการอบรมครั้งแรกนะครับ โดย เปิดพิธีอบรมตั้งแต่บ่ายโมงเป็นต้นไปนะครับ อบรมวิชาเรียงความแก้กระทู้ธรรมนะครับซึ่ง
ลงปาฏิโมกข์บ้าน
จะมีพระวิทยากรหรือ
ปะเขียบเนาะพี่น้องบ้านปะเขียบ
พระ ถวายความรู้ โดย ท่านพระมหาเมธาสิทธิวิสุทโธนะครับเจ้าคณะตำบลประเคียบเขต 2นะครับ และพระธนพัฒน์จันทสโรนะครับเลขานุการรองเจ้าคณะอำเภอคูเมืองนะครับ สองรูปนะครับจะเป็นการถวายความรู้ในวันแรกวิชาเรียงความแก้กระทู้ธรรมนะครับ ส่วนวันที่ 2นะครับก็จะเป็นวัน จันทร์ที่ 7 นะครับตุลาคมพุทธศักราช 2567 นะครับวันนี้จะเป็นการอบรมวิชาธรรมวิภาคนะครับ โดยมีพระวิทยากรถวายความรู้ ก็คือท่านพระครูอินทรธรรมประสิทธิ์นะครับ เจ้าวาดวัดธรรมประสิทธิ์นะครับ แล้วก็พระครูอุดมชัยพัฒน์นะครับ เจ้าวาดวัดอุดมมงคลชัยหรือวัดบ้านหนองบัวแดงนะครับ ส่วนวันที่ 8 นะครับวันที่ 8 ตุลาคมพุทธศักราช 2567 นะครับ จะ เป็นการอบรมในส่วนวิชาของพุทธประวัตินะครับ
เต็ม รถ ขนาดสถานที่กว้างๆไม่มีที่จอดรถนะพี่น้อง
พระวิทยากรถวายความรู้ก็จะเป็นพระครูกิติธรรมสารคุณนะครับเจ้าคณะตำบล
พระมาหลายเนาะ
หินเหล็กไฟเขต 2นะครับ
ทุ
และพระครูวินัยธรบุญถมนะครับ
กอำเภอเนาะห้วยอำเภอเขตอำเภอคูเมืองมาเบิด
พระครูวินัยธรบุญถมธรรมจารีนะครับเจ้าคณะตำบลหินเหล็กไฟเขต 1นะครับ ส่วนวันที่ 9นะครับวันที่ 9 จะอบรมวิชาวินัย พระวิทยากรถวายความรู้ก็จะเป็นพระประหลัดมนตรีธรรมปัญญาโยเจ้าวาดวัด รองสมบูรณ์นะครับ แล้วก็พระธิการวินัยปัญญาพุทโธเจ้าวาดวัดสันติตุนะครับ
เสื้อผ้าเนาะเสื้อผ้าก็สวยๆเนาะ
จำนวน 4 วันด้วยกันนะครับ เพราะฉะนั้นจึงขอแจ้งประชาสัมพันธ์ไปยัง
งามงาม แต่ตัวสวยๆ เนาะ
ประชาสัมพันธ์ไปยังพระนวกะครูที่ลงชื่อสอบนะครับ ในการทำการสอบ
งามๆ เนาะ
วัดความรู้ทางดนตรีประจำปีพุทธศักราช 2567 นะครับ แล้วก็แจ้งประชาสัมพันธ์นะครับ ไปยังเจ้าคณะปกครองในเขตอำเภอคูเมือง ไม่ว่าจะเป็นเจ้าคณะตำบลในแต่ละตำบล
ขายของใช้ ของใช้
นะครับ
อันนี้
ทั้ง 12 ตำบลนะครับ ทั้ง 12 ตำบลครับ ให้เจ้าคณะตำบลรับผิดชอบในส่วนเรื่องการรวบรวมนะครับ รวบรวมในส่วนเรื่องจตุปัจจัย หรืออาหารโรงทานนะครับ
ครับ ขอบคุณนะครับ
เพื่อที่จะ
ครับ ไว้คลิปหน้านะครับ
ไปร่วม
ก็ได้เวลา
เป็นเจ้าภาพใน
ปัดสีโมกเนาะ ใกล้แล้วเนาะ ใกล้แล้วครับ ขอจบแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ